โยมแม่อาตมา มันเกิดในภาวะสงครามศึกฮ่อ ต้องอพยพผู้คนออกจากบ้านไปอยู่ในป่า บัดนี้โยมตา ทางเมืองหลวงนี่เกณฑ์เอาคนตามหัวเมืองต่างๆเมืองราช เมืองละพันเมืองละ500เมืองละพัน เจ้าเมืองเกณฑ์ได้คนที่จะไป ช่วยรบกับเมืองหลวง แต่ไม่มีคนนำไป เจ้าเมืองต้อง ลงทุนเดินไปหาโยมตาอยู่ในป่า โยมตาอยู่ในหมู่บ้านต่างหาก4 กิโล 5 กิโล เจ้าเมืองเดินไป ขอร้องโยมตาให้นำพาไป ปราบเงี้ยวที่เมืองน่าน โยมตาออกจากราชการมาตั้งไม่รู้กี่ฟ้ากี่ปีแล้ว จนมามีครอบครัวจนมามีอะไรต่ออะไรต่างๆมาอยู่บ้านนอกมาอยู่ในป่า เจ้าเมืองลงทุนเดินมาหา มาขอร้องให้โยมตาไป เจ้าเมืองมาไม่ไปก็ไม่ได้โยมตา โยมยาย ตั้งท้องโยมแม่อาตมานี่ โยมแม่อาตมานี่มาคลอดอยู่ในป่าโยมยายมาคลอดแม่อยู่ในป่า แม่ถึงนี่สึกห่อขึ้นสมอง ก็ยายพูดให้ฟัง แม่นี่จะต้องเก็บข้าวที่เหลือกินทุกวันนี่จะต้องเอาไปตากไว้ทุกวันนะแม่ ตากไว้ทุกวันแล้วก็เย็บถุง เย็บมือ เย็บขนาดเล็กกว่าหมอนนี่ ขนาด ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของหมอนนี่เย็บถุง แล้วจะบรรจุข้าวแห้งไว้ แล้วตรงท้ายถุงทางนี้ก็จะมีเชือก สำหรับผูกเอวได้ คว้าได้คนละ3 ถุงเข้าไปอยู่ได้3 เดือน <laughs> กินข้าวแห้ง เอาไป ต้มใหม่เอาไปนึ่งใหม่ก็ได้เอาไปทำอะไรก็ได้หรือเอาไปอมเลยก็ได้ข้าวแห้ง ยายเล่าให้ฟัง แม่ก็เลยขึ้นสมอง อพยพไปอยู่ป่า ไปอยู่ป่าแม่ไปเกิดตรงในป่าตรงที่ทำไร่อยู่ทุกวันนี้ ที่ไร่สมหมาย ไร่น้องชายท่านจันตุ ออกจากบ้านมา2 กิโล3 กิโล มาอยู่ในป่า อาศัยข้าวแห้ง นู่นจน โยมตากลับมาถึงจะได้กลับมา จากไปปราบศึกฮ่อ ที่เมืองน่าน ศึกเงี้ยว ศึกเงี้ยวเมืองน่าน ศึกฮ่อศึกฮ่อเนี่ยมันแถวหนองคาย มันอยู่ในภาวะภัยพิบัติ ในเมื่ออยู่ในภาวะภัยพิบัตินี้ต่างคนก็ต่างหลบหลีก อย่าไปถือโทษโกรธเคืองกันว่าไม่พูดไม่คุยกัน เพราะว่า หยุดการสื่อสาร การพูดการคุย เราก็เป็นจังหวะเป็นเวลาที่เราจะทำอารมณ์ให้มันเหลือน้อย แล้วเราก็ได้ตั้งใจภาวนาตั้งใจปฏิบัติ เมื่ออารมณ์มันเหลือน้อยนั่นมันเป็นโอกาสที่จิตใจมันจะสงบ อย่างเรื่องโทรศัพท์นี้ตอนนี้มันกำลังแกล้ง คอลเซ็นเตอร์เขาพัฒนา หลายรูปแบบ เขาจะส่งลิงก์ส่งเรื่องมาให้เรากดเข้า ติดตั้งแอปติดตั้งอะไรต่ออะไรต่างๆในโทรศัพท์ของเรา แล้ววันนี้เขาก็จะดูดเอาข้อความ เขาจะถอดรหัส การ เบิกเงินเบิกของ เขาจะถอดรหัส พอเขาถอดรหัสได้เขาไปเบิกเงินของเราหมด บางคนหมดเป็นร้อยล้าน บางคนหมดเป็น 4,000 5,000 ก็มีลงทุนก็มี บางคนก็ไปลงทุนกับเขา 6,000 3 เดือนจะได้15 ล้านโอ้ มันเกินไป สุดท้ายมาเขาก็หลอก มันมีวิธีการหลอกด้วยรูปแบบต่างๆคือความโลภ ไม่แตกต่างกันกับ นายพรานที่ เหวี่ยงเบ็ด นายพรานมันไม่โยนเบ็ดเปล่าๆไปให้ปลากิน นอกจากปลาตาบอดมันจะกินเบ็ดเปล่าๆ นายพรานเขาต้องใส่เหยื่อเข้าไปในเบ็ด แต่พอปลางับแล้วนู่นเบ็ดมันไปถูกติดปากของปลา เป็นธรรมดามันจะดิ้นยังไงก็ดิ้นไม่หลุด มีแต่เขาจะเอาไปต้มไปแกง พอเราเห็นเหยื่อ เขามาหลอก มันมีข่าวอยู่ที่อเมริกา8 เดือน 8 เดือนหรือ10 เดือน ปี65ที่ผ่านมา10 เดือน คนในอเมริกานี้สูญเงินไป 15,000 ล้านเหรียญ ลองคิดเป็นเงินไทยดู 15,000 ล้านเหรียญสูญเงินไปเฉย ตามหาไม่เห็น ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนขนาดคนอเมริกันนะ ว่าเป็นคนที่มีการศึกษาเราเรียนดีที่สุด สูญเงินไป 15,000 ล้านเหรียญ8 เดือน 10 เดือน ไม่ต้องมาพูดเมืองไทย คนไทยยิ่งมีแต่ความโลภ ผู้เจ้าบอกไว้แล้วความโลภเป็นแห่งของความชิบหายนั่น ไม่ได้ความโลภมันจะเป็นความเจริญ คน ตีค่าตัวเองต่ำกว่าสัตว์ คนต้องตีค่าตัวเองที่หาค่าไม่ได้ ไม่ใช่ตีค่าตัวเองต่ำกว่าสัตว์ ตีค่าตัวเองต่ำกว่าเสาข้างถนน เสาข้างถนนนี่ก็ยังคิดตั้ง 2,500 ถ้ารถไปชนเสาก็หักต้น เสากัน ถนน รู้สึกว่าเขาจะคิด 2,500 แต่คนราคาถูกกว่าเสาข้างถนน มันหมดเลย ฉะนั้นวิธีการปฏิบัติ การทำหน้าที่พลเมืองศีลธรรม การที่จะทำสมาธิภาวนาเพื่อจะให้จิตสงบ ก็คือการทำอารมณ์ให้เหลือน้อย อย่างเรานึกพุทโธพุทโธพุทโธ ก็คือให้อารมณ์เหลือน้อย ให้มาตั้งอยู่ในพุทโธ ผู้เจ้าท่านบอกว่าทำโกฏฐานอันใดอันหนึ่ง ให้แจ้งในสัจธรรมทั้งสี่ ทำโกฏฐานอันใดอันหนึ่ง เราจะพิจารณากายก็พิจารณากายให้แจ้งในสัจธรรมทั้งสี่ กายนี้เป็นเหตุของทุกข์กายนี้เป็นเหตุของความวุ่นวาย ความโลภความหลงก็เพื่อกายอันนี้ ที่จะแย่งชิงทรัพย์สมบัติกันในโลก แย่งชิงอาหารการกินแย่งชิงที่อยู่ที่อาศัยกัน ทุกอย่างนั้นคือเพื่อความโลภเพื่อมาบำรุงกาย แต่เราไม่ได้คิดว่ากายนี้มันจะตายไปตามความเป็นจริงของมัน ถ้าหากเราคิดว่ากายนี้จะเป็นไปตามธรรมชาติของมันแค่นั้นมันก็หมดความโลภ ความโลภเขาไม่เข้ามาเกี่ยวข้องกับใจเรา แล้วก็มาทำสมาธิภาวนามาตั้งใจปฏิบัติ พอเรามาตั้งใจปฏิบัติ ผู้เจ้าบอกว่าให้ทำอารมณ์เหลือน้อย ทำโกฏฐานอันใดอันหนึ่งให้แจ้งในสัจธรรมทั้งสี่ เราก็รู้ทุกข์รู้เหตุให้เกิดทุกข์รู้เส้นทางที่จะดับทุกข์นะ ฉะนั้นวิธีการปฏิบัติทำให้มันง่าย ถ้าหากเราทำให้มันยากมันก็ยุ่งยากไปหมด ไม่มีอะไรเลย พิจารณาให้กว้างขวางพิสดารออกไปก็ยิ่งมากมายก่ายกอง ถ้าเราสังเขปนัยเข้ามา เหลือแต่ใจของเราอันเดียวเท่านั้น ธรรมก็เป็นธรรมชาติอันหนึ่ง ใจก็ยังเป็นธรรมชาติอีกอันหนึ่งเท่านั้น ไม่มีอะไร ฉะนั้นถึงว่าวิธีการปฏิบัติวิธีการทำงานวิธีการอะไรก็ตาม เราจะไปพูดเรื่องจิตเรื่อง วิญญาณเรื่องอะไรต่ออะไรต่างๆเรื่องทางเดินของจิตเรื่องอะไรต่ออะไรมากมาย เราพูดไปมันก็มากไป ยิ่งพูดก็ยิ่งหลงมากเท่านั้น เพราะเราหลงในสังขารของเรา เหมือนกับหลงในน้ำลายตัวเองนั่น มันก็ไม่ได้มีอะไร น้ำลายก็คือน้ำลายถ้าเราเข้าใจน้ำลายก็คือน้ำลาย ฉะนั้นวิธีคิด มันเกิดจากการวิธีคิดเกิดจากการวางหมาก ที่จะทำงาน เป้าหมายของเราเดี๋ยวนี้เราจะทำอะไร เป้าหมายของเรา จะนำพาตัวเราให้พ้นจากวัฏฏะ การที่จะพ้นจากวัฏฏะเราเห็นอะไรเรารู้อะไรเราถึงว่าเราจะพ้นจากวัฏฏะได้ เราจะต้องแจ้งในสัจธรรมทั้งสี่ หรือเราจะไปเรียนกิเลส1,500ตัณหา108ถ้าไปเรียนรู้จักชื่อนามมันหมดแล้ว แล้วมันพ้นหรือยังมันไม่พ้น แต่ถ้าเรามารู้สัจธรรมทั้งสี่นี่เราพ้น วัฏฏะได้ ดังนั้นเรารู้จักชื่อนามของโจร พ่อแม่ของโจรเราก็รู้จักชื่อนามของโจรเราก็รู้จัก แต่โจรมันก็คอยอาละวาดอยู่อย่างนั้น เหมือนกับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เซเต้อะไรตัวอะไรพวกแก๊งดูดเงินพวกขโมยโพยโจรอะไร เรารู้จักพ่อแม่ของมันปู่ย่าตายายของมันเราก็รู้จัก แต่ เราจำกัดตัวโจรนั้นไม่ได้ แต่เมื่อเราจำกัดโจรตัวนั้นได้โจรตัวนั้นมันก็หยุดไปแต่ตัวอื่นมันก็เอาอีก เพราะโจรมันมีตั้งเยอะแยะ คือความโลภใครก็ตามที่มีความโลภมันก็คือโจรนั่นเอง ไม่ว่าจะโลภได้มาแบบไหนได้มายังไง ฉันก็คือหาทาง ลงไม่ได้ เราต้องหาทางลงให้มันได้ด้วยการพิจารณาสัจธรรมทั้งสี่ให้แจ้งแค่นั้น เมื่อเราแจ้งในสัจธรรมทั้งสี่แล้วไม่มีอะไร เราพ้นวัฏฏะไปแล้ว เราก็รู้แล้ว รู้แล้วเราก็หยุด เราหยุดทุกอย่าง ทุกอย่างมันหยุดไปหมดแล้ว ไปเลิกกันหลวงตา